ครับผมก่อนอื่นก็กราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็ ว่าสิไปต่อนกก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องฝนตกเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวต้องก็สิมาทำการตรวจเพศเนาะพี่น้องเนาะ ทำการจับลูกนกตรวจเพศเนาะครับเนาะแยกเพศผู้เพศเมีย ให้พี่ให้น้องบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ที่เขาเจ้า อยากให้ตรวจให้ก็จัดให้ครับผม นี่ก็คือเป็น อุปกรณ์เนาะครับเนาะอุปกรณ์สำหรับ เจาะ เลือดของ ลูกนกเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็น ลูกนก สายผลคู่ สายวิ่งคู่แล้วก็ สายเดินวนคู่นะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวต้องก็ ชี้แจงให้พี่ให้น้องได้ทราบนำเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับ อ่า ลูกนกบ่าวต้องมี หลายราคาเนาะครับเนาะก็ เว้าง่ายๆก็คือเป็นสายมาเลร้อยนะครับเนาะ อ่าเป็นสายล่าสายล่าเชลยสายล่าเชลยก็เป็นสไตล์คล้ายๆ อ่า เดินวนคู่เนาะครับเนาะเดินวนคู่อ่า บ่ได้ถือว่ากับผลผลก็มีอยู่มีผลคู่อยู่ประปรายเนาะครับบ่บ่ได้ว่าคือจั่งสายผลคู่โดยตรงจั่งซี้เนาะครับเนาะ แล้วก็เป็นอีก สายหนึ่งก็ขยับไปเป็นสาย อ่าของโคบิสายโคบิสายผลคู่สาย เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สาม สาย เค ศูนย์ หนึ่งบ่ว่าจะเป็นสายตองเคเนาะครับแล้วก็พ่อพันธุ์อีกหลายตัวที่ได้นำเข้าโดยตรงจากมาเลเซียเนาะครับเนาะ อ่า ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ทุนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะทุนบ่หลายก็เอาเป็น จับเชลยอ่า สายล่าไปจั่งซี้เนาะครับเนาะสายล่าเชลยก็ราคาสิบ่สูงเนาะครับแต่บ่าวต้องสิบ่ได้ใส่ปลอกขาให้เนาะครับเนาะ ถ้าขยับไปราคาอาจสิสูงขึ้นนิดหน่อยก็อาจสิเป็น สายผลคู่สาย เค ศูนย์ หนึ่ง สายตอง เค สาย เอ็น ศูนย์ สาม จั่งซี้เนาะครับ อ่าก็สิได้ใส่ปลอกขาให้ตรวจ อ่าก็ตรวจเพศก็ ขอมาก็จัดให้เนาะครับเนาะ อืมผม ครับผมนี่ก็สิเป็น ลูกนกของสายผลคู่นะครับเนาะ นะครับส่วนพ่อแม่พันธุ์เป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่ต้องทิ้งท้าย อยู่ท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิธีการตรวจเพศก็ มีถุงนะครับเนาะนะครับถุงเขียนชื่อเนาะครับเนาะเขียนชื่ออ่า โคบิศูนย์เจ็ดโคบิศูนย์แปดไปว่าไปเนาะครับเนาะ นะครับตามรหัสปลอกขาเนาะครับเนาะ อืม นะครับ นะครับ อ่า แล้วก็สิมีกระดาษ กระดาษนี้ไว้ท่า อ่า แปะเลือดเนาะครับเนาะ อ่า เวลาเราเจาะ เจาะมีเลือด เลือดออกมาเราก็ไปแปะ แปะตรง ตรงปลายนิ้วเนาะครับเนาะ วิธีเจาะ เจาะปลายนิ้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่เจาะหม้องอื่นเลือด เลือด เลือดบ่หลายพี่น้อง ให้ ให้พี่ให้น้องเจาะนะครับ นะครับ นะครับ ตรงปลายนี้เลยครับนี่นะครับ นะครับ ทำ อืม แต่ว่าบ่ต้องสิบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกครับ ก็สิลีๆแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเขาสิว่า <laughs> ครับ นะครับ เดี๋ยวเจาะแล้ว เดี๋ยวบ่ต้องสิเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่า อ่า มี number หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า มี number หยังสายหยังแหน่เนาะครับ ตัวใหญ่เนาะครับ อันนี้ความกินอาหารเป็นเนาะครับ ยังอายุน้อยน้อยน้อยๆประมาณเดือนครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ นก นกไซส์ใหญ่เนาะครับเนาะ นะครับ ไว้นะครับเนาะ นะครับ นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย นะครับ เอาประมาณส่ำนี้พอพี่น้อง นิดๆ แต่ว่าเราต้องเอาให้มันเป็นก้อน เป็นจุดที่ว่าเข้มข้นเนาะครับ ถ้าบีบนิดๆหน่อยๆเลือดบ่เข้มข้นก็บ่สามารถตรวจเห็นเพศได้เนาะครับเนาะ นะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่ ปล่อยไว้ให้เลือดมันแห้งจักหน่อยเนาะครับเนาะ ให้เลือดแห้งเลือดคล้ำจักหน่อย อ่า จั่งทำการใส่อันนี้เนาะครับเนาะ อ่า ใส่ซองเนาะครับ ใส่ซองตัวนี้ครับ แล้วก็ส่งไปตรวจเพศเนาะครับเนาะ นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ อ่า วิธีการตรวจเพศง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ บ่ต้องยาก บ่ต้องไปจับตูดจับดากให้มันยากเนาะครับเนาะ แต่ผู้ลางคนก็ อ่า สำหรับตรวจเพศก็มีค่าใช้จ่ายพี่น้อง <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็แบบเซฟงบเนาะพี่น้องเนาะ อือ บ่ต้องตรวจก็ได้ เอาไปลุ้นเอายามใหญ่เนาะครับเนาะ อ่า หรือว่าผู้ลางคนเพิ่นต้องการอยากได้ตัวผู้ อ่า ตรวจให้แหน่บ่าวต้องนี่จัดให้พี่น้อง แต่ว่าก็มีค่าตรวจเพศก็บ่หลายดอกพี่น้อง แล้วแต่คุยกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ อือ นะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะ ก็แต่ว่าที่แน่ๆก็เป็นมาเลร้อยทั้งหมดเนาะครับเนาะ ที่บ่าวต้องนำเข้าเนาะครับเนาะ บ่ว่าสินำเข้าพ่อแม่พันธุ์แต่ละสายเนาะครับเนาะ อ่า แต่ว่าสำหรับมาเลสายล่านี่ก็ราคาก็จับต้องได้เนาะครับเนาะ อ่า บ่าวต้องก็มี อ่า สายพี่สายพ่อพันธุ์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับสายล่าสายเลย สายพันธุ์ดุ สายวิ่งคู่ สายผลคู่เนาะครับ เลือกเอาเนาะครับเนาะ อ่า เรามักใน อ่า ในสายใดก็ตัดสินใจเอาเนาะพี่น้อง ครับ โอ้ นี่ก็เป็นลูกนกที่ว่า อ่า ทำการตรวจเพศเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ ครับ เอากล้องเข้าใกล้บ่ได้ตื่นครับพี่น้อง นะครับ คือทำการเจาะตรวจเพศเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ละตัวเนาะครับเนาะ นะครับ สวยๆงามๆบ่ว่าสิเป็นสาย เค ศูนย์หนึ่ง อ่า ชุด ศูนย์ เค ศูนย์สาม เค ศูนย์สี่ อ่า ชุดโคบิ ก็มีนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็ตรวจแล้วเด้อครับนั่นตรวจแล้วน้อยๆส่ำนี้ก็ทำการตรวจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตรวจตาม